部长苏丹婉女士。
At this stage, as we are about to enter the new year, now on stage we have Miz Sudawan Supakit Kosol, the Ministry, the Minister of Culture and the Chairman of the ceremony on stage.
ถูกต้องค่ะและยังมีผู้แทนจากทางฝ่ายจีนนะคะ ท่านฉางหยู่เหมิงค่ะ
ขณะนี้คณะผู้แทนทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายจีนนะครับจะได้ร่วมกัน
以及在台上的还有我们中国的代表常宇萌女士。
ลั่นฆ้องชัยเป็นจำนวน เก้าครั้งนะครับ
And we also have the representative of China,
เพื่อก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แปดพร้อมๆกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
Miz Chang Yumeng, on stage together.
ค่ะและยังมีท่านพลอยธนิกุล ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ还有泰国文化部长助理呃普洛伊女士。
And also the Assistant Minister at the Ministry of Culture.
是的และยังมีท่านยุติกาอิสลางกูลณอยุธยาค่ะรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
ค่ะ และท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ
ท่านประสบเรียงเงินนะคะปลัดกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
เอาละค่ะ เรามาร่วมกันนับถอยหลังไปพร้อมๆกันค่ะ ห้า
สี
สี่
่
สาม
สาม
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Happy New Year!
新年快乐
圣诞快乐！ค่ะและบัดนี้ค่ะ พวกเราชาวไทยทุกคนนะคะ ได้ก้าวข้ามปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างเป็นทางการเข้าสู่ศักราชใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ด้วยความเป็นสิริมงคลสำหรับวันนี้นะคะ พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ เดี๋ยวนี้เราได้มาสวดมนต์ข้ามปีใหม่ ถือว่าเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ที่เราได้สร้างร่วมกันค่ะ
And now we, the Thai people, have officially crossed over from the year two thousand twenty-four into the new year two thousand twenty-five with auspicious blessing for today. I, Yanavik Upat Awetin, and
现在我们正式迈入佛历两千五百六十八年，迎来新的一年，带着吉祥如意的祝福。今天我们感到无比的激动，在这辞旧迎新的时刻，我们感谢过去一年中的每一次相遇和成长，更期待新一年充满希望和精彩。愿新年的钟声为大家敲响幸福的篇章，愿每一天都如花绽放，愿每一个梦想都成真。祝愿大家幸福安康，万事如意，家庭和睦，事业腾飞。让我们共同迎接这充满机遇与美好的新的一年，新年快乐！
Today we have come together in prayer for blessing and prosperity. Let us carry this positivity and unity with us as we embark On a brand new journey in two thousand twenty-five. May the coming year bring you happiness, success, and prosperity. Let's make it a year to remember. Happy New Year!
ติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทา
กินัง
กายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินัง
มโนกัมมัง
ปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานลพันตันเต กิเนชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒ
โน
เอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก
เส
ปตวิปุคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโต
ปโม
ตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตัง
สุขโน
สุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินัง
อาย
กัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินัง
มโน
กัมมังปณิทิเตปทากินา
ปทา
กินานิกตวานรพันตันเตปทากิเน
และในขณะนี้นะคะเราก็อยู่กับท่าน